พาลุงมาเก็บฝรั่งค่ะ นี่ค่ะฝรั่งสวนของเราเองนะคะ เป็นฝรั่งกิมจู โอ้ลูกใหญ่มากค่ะทุกคนดูสิดูสิ โอ้มันใหญ่จริงๆค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เป็นฝรั่งสวนอินทรีย์นี่ลุงเก็บให้แล้วนะคะ ลุงลองเทียบกับหน้าลุงดิลุงลองเทียบหน้าลุง <laughs> ใหญ่จริงๆเห็นว่ามันลูกใหญ่มาก เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะคะ ลูกมันใหญ่มากทีนี้เราอ่ะอยากรู้ว่ามันหนักเท่าไหร่ในลุงลองเดาซิว่าหนักเท่าไหร่
ขีดครึ่ง
4.5 ขีดอ๋อลุง อ่ะลองนะท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์ เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหเอาลุงทำไมแม่นแท้ 4.6โอ้โหนี่ประมาณ2ลูกก็เกือบโลนะทุกคนดูลูกใหญ่มาก
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 으로 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind.